Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในบทที่ ยี่สิบสอง นะครับ เราจะดูในแบบฝึกหัดสุดท้ายก็คือ ยี่สิบสองจุดสาม นะครับโจทย์เขาบอกว่า complete the sentences นะครับ เติมคำในประโยคเหล่านี้นะครับ Study unit twenty-one before you do this exercise ก็คือให้ทำบทที่ ยี่สิบเอ็ด หรือศึกษาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำบทนี้นะครับ อ่ะ ก็เรามาดูเลยนะครับ อ่า ข้อแรกเขาเขาทำให้ อ่า สองข้อแรกนะเขาทำให้เราแล้ว ข้อแรกบอกว่า I can use my office at the moment นะครับ ผมใช้สำนักงานของผมในขณะนี้ไม่ได้นะครับ It is being painted นะครับ มันถูกทาสีอยู่นะครับ มันกำลังถูกทาสีอยู่ ข้อสองนะครับ we didn't นะครับ go to the party เราไม่ได้ไปงานเลี้ยงในอดีตนะครับ We weren't นะครับ invited เราไม่ถูกเชิญนะครับ อ่า ก็ต้องดูการดูเวลานะครับ ข้อสามนะครับ the washing machine uh, was broken นะครับ อ่า เหตุการณ์มันเกิดตอนไหนครับเนี่ย มันเกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมมันเสียในอดีตนะครับ but it's okay now นะครับ แต่ตอนนี้มันมันใช้ได้แล้ว อ่า แล้วไงต่อครับ it repaired มัน มันถูกซ่อมนั่นแหละ แต่การถูกซ่อมมันเกิดตอนไหนครับ อ่า อันนี้ในอดีตเสียนะครับ ปัจจุบันมันใช้ได้ ทีนี้ อ่า การถูกซ่อมเนี่ยมันต้องเกิดในอดีตนะครับ it has อ่า แล้วต้องมันต้องถูกซ่อมด้วยเนาะ ต้องเป็น has been repaired อ่า ขอโทษนะครับ กระโดดไป อ่า it has been repaired มันถูกซ่อมในอดีตนะครับ มันให้ทำให้มัน is okay now นะครับ มันก็เลยใช้ได้ตอนนี้นะครับ ข้อสี่ อ่า washing machine เหมือนเดิมนะครับ เครื่องซักผ้า ยังไงต่อ อ่า repair นะครับ ถูกซ่อมนะครับ มันต้องถูกซ่อม yesterday afternoon อันนี้บอกเวลาในอดีตเลย เอ่อ มันไม่ได้พูดถึงปัจจุบันไม่ได้พูดถึงอะไร มันมาเฉยๆว่ามันถูกซ่อม ดังนั้น มันก็คือมันถูกซ่อมในอดีตนั่นเองนะครับ has been repaired นะครับ อ่าขอโทษ it อ่า it was it ไม่ใช่ has been it was repaired นะครับ yesterday afternoon ใช่ไหมครับ เห็นไหมความแตกต่างกันนะครับ ถ้าบอกว่า has been repaired มันต้องโอเค ต้องมีการโอเค now มาด้วยนะ เพราะว่า ต้องบอกผลของมันใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยากพูดเฉยๆว่า มันถูกซ่อมเมื่อวานนะครับ ก็ตอนนี้ ทีนี้ความแตกต่างถ้าจะว่ากันจริงๆเนี่ย มันถูกซ่อมในอดีต และมันใช้ได้ตอนนี้ ไอ้ไอ้ข้อสี่เนี่ยถูกซ่อมในอดีตจริงแต่ไม่ไม่รู้ว่าซ่อมเสร็จหรือเปล่า หรือซ่อมแล้วใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ข้อห้านะครับ a factory is a place where things นะครับ โรงงานเป็นสิ่งที่ต่างๆเป็นสิ่งที่เป็นสถานที่ที่สิ่งของต่างๆ make ก็คือทำนะครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆต้องเป็นถูกทำนะครับ is are made นะครับ are made อันนี้ใช้ในรูปของ present present simple เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นปกติใช่ไหมครับ เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ข้อหกนะครับ how old are these houses บ้านพวกนี้ อายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ when they built นะครับคือพวกมันถูกสร้างเมื่อไหร่ คำว่าถามว่าถูกสร้างเมื่อไหร่เนี่ยก็ใช้แค่ when did ใช่ไหมครับ they built มันถูกสร้างเมื่อไหร่ท่านเองนะครับ ไม่ต้อง has been built แค่สนใจว่ามันสร้างเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้กัน เราก็ไม่ได้สนใจ อ่า when did they when did they อ่าขอโทษที when were อ่าโอเค มันต้องถูกสร้างใช่ไหม when were they built นะครับ when were they built ข้อข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ด อ่า A กับ B คุยกันนะครับ บอกว่า photocopier at the moment นะครับ photocopier คือเครื่องถ่ายเอกสารนะ at the moment use นะครับ use นี่แปลว่าใช้งาน at the moment อันนี้ย้ำเลยว่ามันต้องเกิดในขณะนี้ at the moment อ่าเราเราก็ต้องถาม A นะครับ B กำลังถามถาม A อ่าไม่ใช่ A ถาม B เนาะ คุณใช้เครื่องอยู่ตอนนี้คุณใช้เครื่องอยู่ไหมนะครับ Are you using อ่าโอเคโอเค ถ้าถ้าถ้าจะถามแบบ passive นะ are you using อ่า the photography cop อ่า the photocopier at the moment อันนี้ ผมก็ถามแบบ ถามแบบนี้ก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าโจทย์เขาอยากให้เขียนแบบ passive เนาะเราถามว่าเครื่องถ่ายเอกสารถูกใช้อยู่ใช่ไหมก็คืออะไรครับ Are the photo copier อันนี้ต้องต้องไปนั่งจัดลำดับจัดระบบเองนะ อนอกจากเป็น passive แล้วยังต้องเป็นคำถามด้วย are being used at the moment นะครับ อ่า the copier being used at the moment อ่าทาง B ก็เลยตอบว่า no you can go ahead อ่า go ahead ในที่นี้คือใช้มันเลยหรือทำดำเนินการได้เลยนะครับ And use it อ่าและใช้มันนะครับ ถัดมาข้อแปดนะครับ ข้อแปด I have never seen this flower before. ฉันไม่เคยเห็น ดอกไม้เหล่านี้มาก่อนนะครับ what what they call call ในที่นี้คือถูกเรียกชื่อนะครับ พวกมันถูกเรียกชื่อว่าอะไรก็คือ what are they called นะครับพวกมันถูกเรียกชื่อว่าอะไร เก้านะครับ my sunglasses แว่นตาของฉัน ยังไงต่ออ่า steal คือขโมยนะครับ at the beach yesterday อ่าถ้า ถ้าอยากจะพูดแค่อ่า my glass ถูกขโมยไม่อยากบอกว่าตอนนี้เจอหรือยังหรือได้คืนหรือยังหรืออะไรแบบนั้นแค่พูดแค่นั้นเฉยๆก็คืออะไรครับอ่า present simple เท่าที่ past past simple ที่เป็น passive อีกนะครับอ่า were ใช่ไหม were stolen were sto- อ่า stole stolen อ่าถูกต้องแล้ว were stole อ่า were stolen ถูกแล้วอ่าถูกคนอื่นขโมยใช่ไหมครับ My sunglasses were stolen at the beach yesterday นะครับอ่า แว่นตาของฉันนะครับถูกขโมยไปเมื่อบ่ายอ่าเมื่อบ่ายวัน อ่าที่ชายหาดนะครับเมื่อวานนะครับถูกขโมยไปที่ชายหาดเมื่อวาน ข้อสิบนะครับ the bridge Is closed ในปัจจุบันใช่ไหมครับสะพานถูกปิด at the moment it นะครับ it มันนะครับ damage last week นะครับ damage คือทำลายใช่ไหมแต่ว่ามันทำลายตัวเองไม่ได้มันต้องถูกทำลายนะครับ and it not uh it not repair yet นะครับ มันก็ยังไม่ถูกซ่อม เพราะนี้มันเลยถูกปิดอยู่ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้เราก็มานั่งไล่สถานการณ์กันนะครับ อ่าปัจจุบันมันปิด แต่เราพูดถึงอดีตนะครับ it อ่ามันถูกทำลายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ It was damaged last week นะครับ การถูกทำลายมันเสร็จแล้วมันจบไปแล้วมันพังเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันเกิดสภาพไม่ยังไม่ถูกซ่อม การไม่ถูกซ่อมเนี่ยเกิดหลังสะพานทำลาย แล้วเกิดมันจนมาถึงปัจจุบันแล้วก็มันเป็นเหตุให้สะพานต้องปิด ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ It has been อ่ะต้องอันนี้ต้องเป็น perfect นะครับ It has not been นะ เพราะว่าเป็นเป็นปฏิเสธด้วย It hasn't อ่า been repaired yet ตอนนี้มันก็ยังถูกอ่ามันก็ยังไม่ถูกซ่อมนะครับ โดยมีผลคือมันปิดอยู่ อ่า หมดละครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you goodbye.